ครับผมมีโอกาสเจอพ่อค้าขายข้าวซอยก๋วยเตี๋ยวเล่นะเคยถ่ายทำที่เมืองยองขายก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยนะขายเส้น ครับวันนี้ก็มาเจออีกครั้งนึงลองดูนะครับผมวิถีชีวิตของเขา อาชีพของเขานะ โอ้อันนี้เซ็งไปเปิดสองสามปุงละ
อ๋อนี่สิ่งสองบุ้งอ่ะ
ฮะ
อ๋อ
อ๋อไปขายทางไหนมา
ไปบ้านเปล่า
ไปเอาขายมันป้ามากันอ๋อ
นี่เอาไป
ไหน
ห้าร้อย
อ๋อเหรอซื้อไปเหรอ
ใจอะช่วยถือ
อ่าอ่าโอเคโอเค อ่า
อืมอันนี้ก๋วยเตี๋ยว
เอาแล้ว จังกะ
มันเนี่ยจานอะไร
ใช่ครับว่ามีอันเขาเรียกว่าจังไปกิโลก็อ๋อเนี่ยอุ้ยโบราณ
อ๋อนี่นะโนฟาร์มันเนี่ยนะ
อ๋อครับผมดูเครื่องชั่งโบราณ
เออนี่ ของโบราณของโบราณห้าอันนี้
ของโบราณกี่จ้อยกี่ขัน
อันนี้ห้าร้อยครับห้าร้อยหกขัน
อัน หกขันห้าร้อย
อ๋อห้าร้อย
อ๋อเห็นละเห็นเครื่องชั่ง
ห้าร้อยพม่าเนี่ย
โอเคโอเคเดี๋ยวก่อน
ของโบราณ
เราเคยถามว่า
อ๋อเขาเคยถามกัน
อ่าทานไฟสายต้องต้องต้องกาไก่อย่างเดียวเหรอมาแค่เนี่ยอันเมียวอื่นเส้นได้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองดู <laughs> ฮะ
เออนั่นน่ะ แต่นี่ก็อะไรอันนี้ก็อะไร
เดี๋ยวลองดูนะ
มันมันพอเอามันเป็นอันย่อยเลยเอาเอานี่มา
อ๋อเขาอ่าใช้หุ่มได้บ้านโบราณทางเมืองยองก็ใช่ที่นี่นะ
กา เมืองยองก็ใจเจเนาะ
มันก็จะนี่ปลาเก่าปลาดำอ่ะ
เออลำโมละ
อ๋อครับผมอันนี้คือก่อนเครื่องชั่งเขาเนะเห็นกันจะจะ
เอาไปหากัน เอา จริงนะ
เดี๋ยว
จริงเอาอาจารย์เนาะอาจารย์เราเนาะห้าร้อยห้าร้อย
อืมเอาไว้ละเอาไว้ละเดี๋ยวซื้อไป ครับผมนี่ก็คือเครื่องชั่ง
สามกูสี่กูรู้อาจารย์เอานี่
อ่า อ่าหกขันนี่กันหกจ้อยกันเมื่อกี้
หกหกขันเนี่ยหกจ้อย
หกขัน อ่าหกขันประมาณครึ่งกิโล
ครึ่งกิโลน่ะ
อ่าครึ่งกิโลนะครับผมทางนี้เขาเรียกเป็นขันเป็นจอยนะไม่ได้ขีดอ่าไม่ได้เรียกเป็นขีดเป็นกำเป็นกิโลเหมือนบ้านเรา
มันเก่าเร็วหน่อย อยู่ในบ้าน
โอ้อันนี้เหรออันนี้อันนี้อันนี้น้ำหนักแต่หือนี่อันนี้นะ
อันนี้น้ำหนักนี่จ้อยยัง
จอยนะ
สิบขันอันนั้นนะ สิบขัน
อ๋ออันนี้อันนี้หนักๆไว้นะ ก็ประมาณ
อันนี้ขัน
อ่ากิโล
สิบขันก็กิโลไปอ่ะ
กิโลสองขีดกันฮะ
เออ
ถ้าสดแล้วนะ
กิโลไปสามขีดสี่ขีดเดียว
อ๋อโอเคโอเคโอเคเนี่ยได้เห็นครับผมได้เห็นแบบใกล้ชิดนะเครื่องตาช่างตาช่างนะฮะ อะไรเขาขายอะไรยังไงกันนะฮะ
ตายแล้ว
อ๋อ ตอนนี้ซื้อก๋วยเตี๋ยว อ่าทางนี้เราข้าวซอยนะครับผมพ่อค้านำมา อ่าทำเองผลิตเองมาขายนะฮะอยู่บ้านไหนก็
บ้านสมสมท้อง
บ้านจอมตองอ๋อตอนนี้ลองซื้อไอ้ตัวนี้นะ ห้าร้อยจาน
ห้าร้อยเจ้า
ครับผมเอาไว้กินเล่นๆเอาไว้จิ้ม
เอาไปหากะ สองฮะ
นะครับผมดูเขาขายก๋วยเตี๋ยวกัน อ๋ออันนี้เป็นอันนี้เป็นแผ่นกัน
นี่เป็นแผ่น
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้อาจจะแบบคล้ายๆเส้นก๋วยเตี๋ยวอันนี้เป็นแผ่นก็มี
นี่เป็นแผ่นก็มี
อ๋อข้าวซอยแผ่นข้าวซอยแผ่นหูละ
ค่อยแผ่น
อืม อ๋อ อ๋อ อ่าไปเป็นแผ่นก็มี
เป็นแผ่นก็มี
ซื้อแล้วก็จะไปตัดเอง
ซึ่งก็มี
อ่าเป็นเส้นก็มี
ไปตัดเอานะ
อ่า
เอาสองนะสาม
เอาสองแค่แล้ว
อ๋ออ๋อขายย่อยนี่มันจังแยงๆเอาว่ะ
ฮะ
อ่าแยงๆเป็นแผ่นนะว่ามันจังอ่ะ
นี่เป็นอย่าง
อ๋ออ๋อเป็นแผ่นเนาะ
เจ็ด
ฮะ
สามร้อยเจ็ด
อ๋ออ๋ออ๋อ สามร้อยเจ็ดนะครับผมใส่สี่สิบห้าบาท
สองมือสองปานซอยจนเข้มปาน
ครับผมดูพ่อค้าก๋วยเตี๋ยวเล่พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวนะทำเองผลิตเองแล้วนำมาขายนะทางนี้เรียกว่าข้าวซอยนะผมดูแบบใกล้ชิดนะฮะ
นี่มึงเปิดจะหนอ
กันนี้เมืองไทยอ่ะ
เมืองไทยจะเป็น
อเมริกาเป็นกับเดียวอะ
อ๋อ
ไปไกลนะเดี๋ยวโอ้โฆษณาขายเถอะ
เอาแค่สองแก้วนี่ปาก
ในท้องมันในท้องอันเทียบปาน
เมืองยองนี่หันคนเท่าหาบขายหาบขายแล้วก็เป็นแผ่นเป็นแผ่นมาขายนะข้าวซอยโบราณเป็น อ่าเอาตองจึงห่อตองกล้วยเนี่ยตองกะลาวตองอย่างตองจริงแล้วกันนะ ครับผมจะก็ขายกันนะ
อ๋อ
อันนี้ขายก๋วยเตี๋ยวเล่เอ่อคล้ายๆก๋วยเตี๋ยวนะซื้อแล้วก็ไปปรุงเอง
ไปลง
ที่ใส่เครื่องชั่งนี่ตาจังนี่นะเขาให้หันที่หันที่ ครับผมดูเครื่องชั่งอีกครั้งหนึ่ง ตาจ้างตาจอยแบบโบราณนะใช้เป็นแบบนี้
สี่โส ห้า ห้าโส ห้าโสหกโสเนาะ เจ๊ ไอ้เจ๋มี่
ก็มีชาวบ้านมาซื้อเรื่อยๆนะครับผมพ่อค้าก็รู้ว่า เขามาขายก๋วยเตี๋ยวข้าวซอยแล้วก็จะมีพ่อค้ามา ชาวบ้านก็มาซื้อกันนะฮะ คนละ ห้าร้อยจานสามร้อยจานก็ประมาณห้าบาทสิบบาทก็ซื้อกันได้ ไม่แพง
อ๋อ เนี่ย อันนี้สองร้อยเจ็ด
อ๋อสองร้อยจานก็ สองร้อยจานก็สองร้อยจานก็หกบาทก็กินได้แล้วเนี่ยโอ้อิ่มได้แล้วนะลูกวันเอาไปจิ้มพี่ก็
กินนะ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคไม่แพงถือว่าใช้ได้อยู่ใช้ได้อยู่เนี่ย ครับผมก็ขายแบบคล้ายๆอย่างบ้านเรามีห้าบาทสิบบาทก็ซื้อกันได้นะฮะ ก๋วยเตี๋ยว ก็ต้องนำไปปรุงเองทำเองนะครับผม
เวียดนามมัน
ครับผมขอบคุณครับผมนี่คือวิถีชีวิตชุมชนส่วนหนึ่ง การหาเลี้ยงชีพนะของเมืองเชียงตุงนะครับผมขอบคุณครับผม ก๋วยเตี๋ยวเชียงตุงนะครับผม